คคคอนนิจิวะอยู่กับผมนะครับ Freshpha นะครับ ต้อง ขอคอนนิจิวะทุกคนที่ใช้ออกซิเจนบนโลกนี้ด้วยนะฮะ มาเล่นเกม อะไรวะ
Slumber guy
Slumber guy นะฮะ อ่านออกเสียงผิดประการใดก็ต้องขออภัยและขอประทานโทษด้วยนะฮะ เราไปดูเลยดีกว่า ขอเปิดเสียงแป๊บนึงนะ เพิ่มความ มันนะฮะ เป็นเกมคล้ายๆกับ Fall Guy มั้ง
สอง
น่ะเออ Fall Guy อยู่กับน้องผมเองนะทีนะ เอ็น ที ซี ปัจจุบันไม่รู้ว่าทำคลิปอยู่หรือเปล่า เอ้ย พี่เล่นรอดคนเดียวที พี่เล่นรอด พี่เล่นรอด พี่คือผู้รอดชีวิต เฮ้ย เถมี เฮ้ย ดูดูดูพี่เป็น หนึ่งใน no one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  ผม no one บอกเลย no one ซาซาเกโย โอโอโอคิบูจิโอคิบูจิหนึ่งหนึ่งโอ ไป ไปโอโอคิบูจิ โอคิบูจิ โอ้โหไกลเลย ผมต้องได้สิ มอบโอ้โห จะตกเซิร์ฟอยู่แล้วทำไมไม่มีใครผ่านทุกคนเลยวะ ยากขนาดนั้นเชียวเออ
มาแล้ว
โอ้ โอ้ตกอีกแกโอ้ไม่ผ่านตั้งแต่ด่านแรกเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา ยังไม่โดนเลยเลย เอา เอา โชว์กากซะแล้วโอ้โอ้โดนดีดล่วงแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มตามใหม่
เดี๋ยวเริ่มตามใหม่เอามัน แพ้แล้วแพ้แล้ว อ่ะอ่ะเอาล่ะคราวนี้เรามาเล่นใหม่จะแค่ไหนกันเชียววะขอเบาเสียงนิดหน่อยแล้วกัน โอเคจะแค่ไหนกันเชียววะฮะ มาจังวะโอเค just do it งั้นต่อไปด่านไหนวะจะแค่ไหนกันเชียวเฮ้ยด่านเดิมอีกแล้ว มา คราวนี้จะ ไม่ไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำเอาไม่ใช่คนละด่านกัน เราจะไม่แบบช้ำชะจาช้ำเหมือนเดิม นี่ no one no one no one น้องน้องน้องหนูหนูดูดูดู no one นะน้องน้องเอ้ยเฮ้ยติดติดติดโอเคโอเค โอ้โอ้คิบูจิ
เอา
ล่วงล่วงล่วง
เอา ตกเฉย
ใจเย็นๆใจเย็นๆฮึบ
ไม่ โอ้จบแล้ว
นี่ครับน้องๆคนสาม ต้องคนดีใจไหมเนี่ย
ไม่
ดูไอเทียน ทีไหนวะ เดี๋ยว
ไม่ โอ้ อะไรวะ
หา หาหาที่ชื่ออะไรวะ
N T E Z ไง
หาเออนี่ไงเจอแล้ว เอ็น ดี ซี แต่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 
ไม่ทันว่ะ
เอ้ยเออ
เอือ ไม่ทัน
นาทีตกเซิร์ฟเวอร์ ลาก่อนนาทีตรงเหย เรียบร้อย
เอือ
เออคือ อ่าเมื่อกี้นี้นาทีรอดนะฮะตานี้ Freshpha รอดนะ no one no one ไหนก็ใช่คือ no one ยังไงนะ กับที่หนึ่งที่หนึ่งเลยนี่ด่าบอลอีกแล้วทำไมเขาต้องขั้นด่านด้วยฟุตบอลไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ
เดี๋ยวฟุตบอล
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรู้จักกัปตันซึมาสะป่ะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ เนี่ยพี่พี่ก็ไม่อยากจะโม้นะน้องๆโอ้โหพี่ทำประตูคนแรกของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ พี่นี่มันเก่งจริงๆ
ยังไงสิยังไงสิ
ดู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 คนเก่งสุดในเซิร์ฟเวอร์ก็ทำกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออเล่นกันไม่เป็นเลยฟุตบอลเนี่ย
ไม่
เอ้ย
เอ้ยเจ้าเข้าประตูตัวเองอย่างเร็วเลย
อย่าอีกซื้อ ไปเลยขึ้นหน้าเลยหนู เอ้ยเอ้ย
มันมันกระโดดเข้าบอลอ่ะ
อย่าพุ่งไปละเล่านี่นี่พุ่งไปละเล่าไงล่ะเนี่ยรู้จักว่า
ไป เข้าไปหนึ่ง
เอ้ยพุ่งไปละเล่าตรงนั้นนะตรงนั้นนะอย่า
กลับมากลับมากลับเออ
อย่าอย่า
รอดิโกรอดิโก ไป
อย่ามาตลกอย่ามาตลก
เอ้ยรอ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 ไป
อย่าอย่าอย่าเล่นเยอะเล่นเยอะพี่ไม่ชอบนะน้องๆ
ไป ไป
โอ้น้องๆไม่เป็นไรเรานำโด่งบอกเลยโอ้โหสองลูกเรียบร้อยเสร็จเสร็จ เสร็จแน่นอน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเข้าไปแล้ว
ไปเลย อย่า
โอ้โห
ไอเหลียงอยู่ข้างหลังมาแล้วเอ้ยเอ้ยมันเป็นแผนเป็นแผน เอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไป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 เอ้ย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 ไอเหลืองดิดแรงจังวะไอเหลืองดิดแรง เหลียวดิเหลียวเหลียวเอออย่า
ไป
อย่าเมเตโกดาไซ ไอ้ก้าวเว อ่า
เอาลูกนี้ก่อนเอาลูกนี้ให้ได้ก่อนไปพี่ฟูโก
โอ้ โอ
อื
้
อ
จบแล้ว
เกือบเข้าแล้ว
แย่ว่ะแย่แย่แย่
นี่ไงภูผา
เอาขอโทษทีเมื่อกี้ผมไม่รู้ผมนึกว่าผมตายก็เลยเลิกอัด
ขอที่สองสี่ศูนย์เจ็ดกระโดดสองที
แล้วคราวนี้ก็นะ เก่งสุดในเซิร์ฟเวอร์เออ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 
เออ วงขึ้น กระโดดสองที เอ้า
เอออย่า
อันนี้คือถ้าใครล่วงครบเจ็ดคน
รู้แล้วรู้แล้วอันนี้คือล่วง เอ้ย บอกเลยภูผาโนวันบอกเลยเห็นน้องๆเห็นข้างล่างไหมเห็นตรงนี้ไหมน้องๆเห็นเปล่าไม่มีใครอยู่เท่าผมแล้วเห็นไหม
เอ๊
เออแบบ แบบ ผาภูอ่ะสมแบบไซเบอร์พังเลยนะแบบโอ้สุดยอดเลยโอ้ มันเก่งจริงๆเออ โอ้รู้สึกแบบ โอ้ชนะง่ายชะมัดเลยอะนะ มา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 คราวนี้เอาใหม่เราต้องแบบคว้าแชมป์สองสมัยติดกันนะฮะ ซึ่งแบบนาทีก็ไปไม่ถึงจุดสุดยอดนั่นนะนะเออ ไอทีที่ไปไม่ถึงกันนะ มาคราวนี้จะรักษาแชมป์ให้ดูนะฮะกับเกมฝึก ไอ คิว ฝึกสมาธิเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะด่านนี้คุณคุณ เป็นด่านนี้เราตายตั้งหลายรอบนี่นะ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงดูให้ดู ดูดีดูดีมีดีดูมีดีดู เอ้ยเอ้ยพวกโง่เอ้ยติดกันหมดแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหชิดริมชิดริมชิดริมโดชิดริมโดโอ้โหชิดริมโด ไปละจ้า โอ้ยตรงนี้ตรงนี้โอเคนะครับช่องแคบมาละกา ปึ๊บปึ๊บนี่ไม่ได้แอมไม่ได้แอมหมดเลยนะฮะ ด่านที่ยากสุดคือจริงๆคือตรงนี้ต่างหากเรา ดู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 คราวนี้ไม่ซ้ำรอยเดิม ไม่ซ้ำรอยเดิมโอ้โหกระเด็นข้างหน้า โอคิบูจิ ไม่ซ้ำรอยเดิมอยากรอแล้วเว้ยเฮ้ยด่านนี้อะไรวะ ปัดกูไป
เข้าเลยครับ
ลบ
เข้าเลยครับ ที่หนึ่งครับ
เออ เอ้ยเอ้ยที่สามอีกแล้ว ผมว่าต้องขั้นเก๋ๆฟุตบอลแน่ๆเลย ผมว่าคงจะได้อยู่ทีมเดียวกันนะนาทีตุง
ไม่ ไม่ขั้นด้วยฟุตบอลหรอกนะ มันไม่มีทางหรอกนะเอ้า
นี่นี่นี่
เอาแล้ว
โอ้โหนะฮะ ระหว่างทีมแมนยูกับลิเวอร์พูลไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเกิดดราม่า
นาทีสีเหลือง
เออทีสีเหลืองเหรอ
เออ
งั้นก็ เรียบร้อยลูกโค้ง อ้าว อ่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ไม่ให้หรอกนะ
อย่าเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีสองลูกติดกันอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ให้ไป
นี่นี่โอ้โหไม่ได้โอ้โห โอ้โห
โอ้มันเป็นแผนยังไงล่ะ
เหลี่ยมซิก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  เหลี่ยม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 เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
รอลูกต่อไปรอลูกต่อไป
สองหนึ่ง สองหนึ่งไปเพื่อนไป
เอ อ
ไปว้าย
ไอ้ ไอ้เจ้าบ้า เออเทเม
เอาละสองสองเท่ากันอยู่ ไป
รักษาแต้มรักษาแต
ไม่มันเด้งเข้า
้ ม
ฮัลโหล
เฮ้ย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 ลุงนุนเข้าแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ชิบชิบ come on ชิบ come on
เอ้ามาจากไหนวะเนี่ย
ไปเลยชอตโตมาเต
ไม่ตก
กันครับ กันตถาวรกันตถาวรเฮ้ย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  no easy นะ no easy นะ no easy นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วหวังเลยดีดูกบเป็นผาโอ้
ไม่ให้ ไม่ให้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 
เลี้ยงลูกอย่างสวยโด่งไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยขอขอขอ
ไม่ให้เย้
โอ้ ไอเชี่ยทีผ่านก็น้องผมนะอืมก็ไม่อยากจะโม้นะ
เสร็จ
เออ
วันนะ อือหือ อยู่แล้ว
เป็นแล้ววะทำไมต้องโวยวายเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ ทุกคนคง enjoy กับ เอ่อการเล่นของพวกเราอะนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อ้าวเอ้ยกดผิดกดผิดถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะเออผมว่าจะแบบ ก็ไม่รู้ดิ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้ลงคลิปเลยก็ทำคลิปพวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็คงประมาณนี้นะอาจจะกลับไปภาคใหม่รู้สึกว่าผมแบบทำคลิปจับฉ่ายกันไปแล้วนะก็คือจับฉ่ายก็คือทำคลิปแบบมั่วๆแบบบนๆกันอย่างเงี้ยคือแบบ เออหาความแบบเป็นสไตล์ไม่เจอสำหรับใครก็เลยพุ่งน้อยงั้นผมอาจจะแบบ แคสเกมน้อยลงแล้วก็พากให้มากขึ้นนะแล้วผมว่าง ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ รับชนเด้รับ รับชม จนจบเออ ก็ขอตัวลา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 ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ぽいぽい。よろしくね。本格的に猫のぽいぽいぽい。提督さん、新しい仲間が到着ぽい。